ขอต้อนรับสู่โรงละคร Mpk show สถานที่ที่เต็มไปด้วยโชว์มายากลมากมายจากเหล่านักเวททั้งหลาย
สวัสดีค่ะ พวกเราคือ นักเวทแห่งโรงละคร Mpk show
สวัสดีค่ะ นักเวทน้ำหวานสมฤทัยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเวทแป้งณัฐธิดาค่ะ
สวัสดีค่ะนักเวทดิมวรดาค่ะ
ตอนนี้ทางโรงละครของเราได้ข่าวมาว่ามีการจัดกิจกรรมการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด
และสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ ห้า คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
พวกเราจึงขอส่งคำท้าไปขอเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
โดยวันนี้เรามีความลับสุดยอดของโรงละคร Mpk มาบอกทุกคนกันค่ะ
ความลับอะไรหรอคะแป้ง
นั่นนะสิคะหนูหวานอยากรู้จังเลยค่ะ
ความลับที่ว่าก็คือที่โรงละครแห่งนี้มีสิ่งที่ถูกเรียกว่า Magic Fire อยู่ค่ะ
ฮะ Magic Fire
ว่าแต่ Magic Fire เนี่ยมันคืออะไรหรอคะแป้ง
นั่นน่ะสิคะหรือมันเป็นการเต้นระบำไฟหรอคะแป้ง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ทั้งหวานกับดีมอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ
อยากรู้อยากรู้
ถ้าอยากรู้แล้วงั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
Let's go
ก่อนอื่นแป้งจะขอเบิกตัวของวิเศษก่อนนะคะ นี่ค่ะเจ้า Magic Pillow
ฮะ Magic Pillow Magic Pillow มันคืออะไรเหรอคะแป้ง
เดี๋ยวก่อนค่ะดีม ก่อนอื่นแป้งขอรบกวนดีมนำเจ้า Magic Pillow นี้กดลงไปในภาชนะที่แป้งได้เตรียมไว้ก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะแป้ง
กดลงไปเลยค่ะดีม กดลงไปเลยค่ะ กดลงไปแรงๆเลยค่ะดีม แรงกว่านี้ค่ะดีม พอแล้วขอบคุณค่ะ ต่อไปแป้งจะขอพาทุกคนเข้าสู่โชว์ Magic Fire ค่ะ
แป้งสุดยอดมากๆเลยนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะแป้ง ว่าแต่ฟองที่แป้งจุดนี้ทำไมมันถึงติดไฟได้หรอคะแป้ง
ทุกคนก็คงจะอยากรู้เหมือนนักเวทดีมแล้วใช่ไหมล่ะคะ
อยากรู้อยากรู้
ถ้าอยากรู้แล้วก็สงสัยที่นี่
แล้วก็ มีคำตอบ
ที่ฟองที่อยู่บนมือของแป้งสามารถติดไฟได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้า Magic Pillow นั่นก็คือแก๊สกระป๋องค่ะ ซึ่งแก๊สกระป๋องมีส่วนประกอบของแก๊สบิวเทนที่มีคุณสมบัติในการติดไฟ ดังนั้นเมื่อเรานำแก๊สกระป๋องกดลงไปในน้ำที่มีน้ำยาล้างจานผสมอยู่ จึงทำให้เกิดเป็นฟอง และเมื่อเรานำฟองนั้นมาจุดไฟ จึงเกิดเป็นเปลวไฟนั่นเองค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง น้ำหวานเข้าใจแล้วล่ะค่ะแป้ง
สุดยอดมากๆเลยนะคะแป้ง ว่าแต่ทำไมมือของแป้งถึงไม่ไหม้ไม่พองเลยล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะดีม ที่มือของแป้งไม่ไหม้ไม่พอง นั่นก็เป็นเพราะว่าแป้งได้นำมือจุ่มลงไปในน้ำทำให้มือของ แป้งมีน้ำเคลือบอยู่ ดังนั้นความร้อนจากการเผาไหม้จึงไปอุ่นน้ำไม่ร้อนพอที่จะทำให้มือของแป้งพองค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะแป้ง
แล้วเราสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้บ้างไงเหรอคะแป้ง
เราสามารถนำก๊าซบิวเทนไปใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเคมี และยังสามารถนำมาผสมกับโพรเพนเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมและครัวเรือน เชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์ค่ะ และวันนี้แป้งยังมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากด้วยนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราพบเจอกับเหตุการณ์ไฟไหม้ ให้เรานำผ้าชุบน้ำปิดปาก ปิดจมูก หรือนำมาห่มตัวค่ะ หลังจากนั้นให้รีบหาทางออกจากที่เกิด
โอ้โห มีประโยชน์มากๆเลยนะคะแป้ง
น่าเสียดายจังเลยนะคะ วันนี้โชว์ของพวกเราได้จบลงไปแล้ว
วันนี้พวกเรานักเวทจากทีม Mpk Show คงต้องขอตัวลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า
แล้วพบกันใหม่ในครั้ง
สวัสดีค่ะ